ป้าครับ ป้าทำอาหารเนี่ยได้ชิมหรือเปล่าครับ
ก็ชิมมันเลยสิคะก็อร่อยดีนี่คะ
ผมว่าป้าเนี่ยลิ้นเสียแล้วเหรอครับอะไรคือพระเอกของจานนี้
โอ้ยคุณขา มันไม่ใช่ละครหลังข่าวนะคะไม่ต้องมีพระเอกหรอกค่ะพ่อหนุ่ม
กุ้ง lobster ไงครับกุ้ง lobster คือพระเอกของจานนี้ ป้าไม่ได้ดึงเอาความอร่อยของกุ้ง lobster ออกมาเลยอ่ะ ป้า ดูนะครับ ป้าเอากะปิเนี่ยมากลบความหอมหวานของมันแล้วป้าเอาสตอเนี่ยมากลบกลิ่นของมันอีก ป้าไม่ได้โชว์วัตถุดิบนั้นเลยนี่ป้าพลาดมากนะครับ และอีกอย่างอันนี้อะไร อันนี้อะไร ปูทาราบา วัตถุดิบราคาแพงขนาดนี้ ป้ามากินกับขนมจีน มันเสียของมากนะครับป้า ป้ารู้ไหมว่าเนี่ยป้ากำลังปิดกั้นโอกาสให้คนเนี่ยได้รับรสชาติที่มันมหัศจรรย์ของวัตถุดิบ ถ้าป้าอยากจะทำอาชีพนี้อยู่เนี่ย ป้าต้องมีความรับผิดชอบกับคนกินให้มันมากกว่านี้นะครับ
เฮ้ย นี่กูทำอาหารให้มันกินหรือว่าไปขอมันแต่งงานวะเนี่ย โอ้ย ตายแล้วคุณ
นี่คุณรู้ไหมว่าจานที่คุณเทลงไปเมื่อกี้มันราคาเท่าไหร่
ผมมีเงินจ่าย
นี่ วันหลังอ่ะถ้าไม่รู้เรื่องอ่ะก็หัดถามไม่ใช่โง่แล้วอวดฉลาด
ไปกันเถอะครับ
นี่
เสียเวลา
ค่ะ
อีนางนี่ มัน
ลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าคือพระเจ้า
พวกเราว่าอาหารเนี่ยน่าทานทุกอย่างเลยนะคะ
งั้นเชิญเลยครับ
อุ๊ยงั้นไม่เกรงใจแล้วนะคะ
เชิญนะครับ
มา
ไปครับนี่ครับเชิญครับ
อุ๊ยอย่าเพิ่งนะคะถ่ายรูปก่อนค่ะ
ขอถ่ายรูปลงโซเชียลก่อนนะคะ
ครับผมครับ
ขออนุญาตเลยนะคะ
เอาเลย
ครับครับเชิญครับ
ป้าจันค่ะอร่อยมากค่ะ
คุณนายคุ้มคะ คุณนายคุ้มอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่แล้วเสียงใครตอบคะ ฉันเอาเงินมาคืนค่ะ
ผมไม่เอาถือว่าเป็นค่าอาหาร
กลิ่นมันเหมือน
อะไร ก็
กลิ่นมันหอมหอมเหมือน
นี่น้ำหอมห้องผม
ไม่นะคุณฉันว่ากลิ่นมันเหมือนบะหมี่รสต้มยำเลยอะ
บ้าคุณจมูกเพี้ยนแล้วนะคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะไม่มีอ่ะ เสียยังผมจะเข้าห้องน้ำไปขอไป
คุณก็รับเงินฉันไปสิฉันไม่ได้อยากได้ ถือซะว่าเป็นค่าทำขวัญเมื่อเช้าและอีกอย่างคุณไม่ได้กินสักคำจะจ่ายทำไม
ก็ผมรวย เงินเหลือใช้ นะผมอยากทำทานจบนะ ไปได้แล้วผมจะเข้าห้องน้ำ
ซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
ซ่อนอะไร
ไหน
ซ่อนอะไรไม่มี
ขอดูข้างหลังหน่อยค่ะ
ไม่มี อะไรไม่มีเห็นไหม <laughs> บอกแล้วว่าไม่มีคุณดูอะไร
ไม่มีอะไรแล้วไอ้เส้นเนี่ยมันมาติดอยู่ในปากคุณได้ไง อาหารดีๆมีให้ก็ไม่กินเนาะ นี่คุณเอาเงินของคุณคืนไป ถึงฉันจะไม่ได้มีเงินมากฉันก็ไม่ได้อยากได้เงินคุณ อีกอย่างนะคุณ ถ้าบะหมี่หมดอะมาขอเพิ่มได้นะ
BUGABOO อินเตอร์